เมืองนั้นไม่เพลิดพิสมัย เมืองใดไร้ธรรมอำไพ เมืองนั้นบรรลัยแน่
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสู้เพื่อบ้านเมืองค่ะวันนี้สู้เพื่อบ้านเมืองประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะและในช่วงนี้ค่ะเนื่องจากว่าวันนี้เราได้มีการพูดคุยกันมาตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วนะคะเพราะว่าแขกรับเชิญประจำสองท่านค่ะท่านแรกท่านอดีตสววรินทร์เทียมจรัสและท่านที่สองคือท่านเภสัชกรสุวัฒน์สินสวงศ์ค่ะสวัสดีค่ะท่านค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
วันนี้เราก็ได้มีการพูดคุยในเรื่องที่เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวทางการเมืองมาตั้งแต่เช้าค่ะแล้วก็มีประชาชนคนทางบ้านนะคะได้ส่งข้อความแล้วก็มีการโทรศัพท์เข้ามาค่ะบอกว่าฟังมาตั้งแต่เช้าแล้วอยากจะมีโอกาสที่จะได้แสดงความคิดเห็นกันอย่างชัดเจนนะคะเพราะฉะนั้นสู้เพื่อบ้านเมืองในวันนี้เราก็จะเป็นช่วงเวลาสองชั่วโมงเต็มในการที่จะเปิดรับสายแสดงความคิดเห็นจากผู้ชมทางบ้านค่ะท่านใดที่มีความคิดเห็นในเรื่องของการเคลื่อนไหวทางการเมืองนะคะในทิศทางใดก็ตามแต่สามารถที่จะร่วมแสดงความคิดเห็นได้ค่ะทาง เอส เอ็ม เอส ที่หมายเลข สี่แปดเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ค่ะโดยพิมพ์ สิบสาม เว้นวรรคตามด้วยข้อความของท่านส่งมาที่ สี่แปดเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะคะและทางโทรศัพท์ค่ะโทรเข้ามาได้เลยนะขณะนี้นะคะที่หมายเลข ศูนย์สอง เก้าหกศูนย์ สองหนึ่งสามสาม และ ศูนย์สอง เก้าหกศูนย์ สองหนึ่งสามสี่ ค่ะท่านใดมีความเห็นต่อการเคลื่อนไหวทางการเมืองในวันนี้นะคะเช่นไรเป็นไปในทิศทางใดนะคะไม่ว่าจะเห็นด้วยหรือว่าจะมีความเห็นขัดแย้งนะคะอยากที่จะแสดงความคิดเห็นนะคะโทรเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์สอง เก้าหกศูนย์ สองหนึ่งสามสาม และ ศูนย์สอง เก้าหกศูนย์ สองหนึ่งสามสี่ ค่ะ ตอนนี้ยังไม่มีสายเข้าค่ะอยากจะเรียนถาม ทั้งสองท่านค่ะว่าอาจารย์หมอคะวันนี้ไม่ได้มีโอกาสฟังเพลงเพื่อชาติของอาจารย์หมอเลย
ครับ
เพลงเพื่อชาติวันนี้จะเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์หมอ
เพลงเพื่อชาติความจริงจัดไว้แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้เล่นหรอกเพราะว่าบรรยากาศไม่ให้
ค่ะ อื
แล้วก็
ม
คิดว่าคงจะไม่แล้วล่ะ
ค่ะ
เพลงเพื่อชาติที่จะไปกันแนะกันแหนคนนู้นคนนี้ไม่เอาแล้วล่ะ
อ่า
ต่อไปนี้จะไปเป็นนักศึกษาสมัยก่อนเลย
เป็นยังไงคะ
เราจะเล่นแต่เพลงเพลงสายลมแสงแดด
อ๋อเป็นรักของเรา
รักของเรา
จะนิรันดร์
จะลากเธอเท่าฟ้าอย่างเงี้ยเราก็จะไปอย่างนี้เลย
ค่ะ
เพราะว่าในบรรยากาศอย่างนี้นะครับถ้าหากใครรู้จักแมคเคเวอรี่เขาก็จะบอกว่า
ค่ะ
เราเป็นประชาชน เชื่อเรื่องเท็จดีกว่าเชื่อเรื่องจริง
อื
เชื่อเรื่องเท็จจะปลอดภัย
ม ค่ะ
เพราะอะไรเพราะเรา เราอยู่ภายใต้การปกครองของเขาอะ
ค่ะ
เพื่อให้เราเป็นเด็กที่อยู่ในโอวาท เขาก็จะโกหกเราอะ
อืม
ลูกๆมานี่ลูกนะเดี๋ยวแม่จะให้กินไอติมนะกลับบ้านก็ไม่ได้กินเพราะว่าแม่หลอกพูดพองหลอกโกหกไปเรื่อยแล้วถ้าหากเกิดเราจับทันแม่ได้
ค่ะ โกหกไปเรื่อย ค่ะ
แม่แม่เอาหนูจะกินเดี๋ยวนี้ถูกตบนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนกันต่อไปนี้ผู้ใต้ปกครองในอาณาจักรนี้ต้องเชื่อเรื่องที่ผู้ปกครองบอกเรา
ค่ะ พูด อืม
ถึงจะรู้ว่าเขาโกหก
ก็ต้องเชื่อ
ก็ต้องบอกว่าดีแม่
รู้เขาหลอกก็ต้องเต็มใจให้เขาหลอกกันไป
ดียอด เออ ต้องอย่าไปรู้ทันเขาปล่อยเลยปล่อยเลย
ค่ะอาจารย์หมอค่ะ สายเข้าค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
เจริญพรเจริญพร
ค่ะ
ครับกราบนมัสการ
ครับ
อาจารย์
ครับ
นมัสการค่ะ
สุวัสดิ์ สวรินด้วยนะคุณโยกชาด้วยนะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ดูวันนี้เห็นรัฐบาลทำไมทำไมใช้ใช้ใช้แค่น้ำตากบก่อนเลยฮะอาตมาเห็นเห็นมันเห็นทำอย่างนี้มันผิดกฎหมายนะเขาชุมนุมเขาก็ทำตามถูกต้องแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวท่าน
ฮะ
ท่านยังคิดว่าประเทศเรามีกฎหมายเหรอครับ
โอ้ยอาตมาอาตมาเห็นรัฐบาลทุเรียนกันเลยแต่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 วัดนะยังไม่ชุมชุมนุมประกาศพรบแล้วผมไม่เคยเห็นเลยมันกลัวอะไรกันขนาดเนี่ยอาตมาดูวันนี้โอ้ยเธอใจมากเนี่ยเขาเพิ่งประกาศจะชุมนุมด้วยสันติอหิงสาไม่เผาบ้านเผาเมืองจะ
อืม
ชุมนุมโดยความยุติธรรมความประชาธิปไตยแต่ทำไมประกาศพรบก่อนแล้วรัฐวัฒน์
อืม
ค่ะ
ไม่ท่านเขาเพิ่งจับเขาเพิ่งจับผู้ชุมนุมไปร้อยกว่าคนพร้อมกับอาวุธเยอะแยะหมดเลยเออจริง
เออ เออเหรอ อาตมาเห็นอาจารย์เตือนใจเลยนะอาตมาดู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 ตั้งแต่เช้าเนี่ย
ๆอืม
จนหกโมงเย็นเนี่ย
ครับ
อาตมาเห็นรัฐบาลรัฐบาลชุดรัฐบาลชุดนี้แย่เลยแย่เหลือเกินเลย
เอาผมเพิ่งบอกกับนนมัสการนะผมเพิ่งบอกว่าต่อไปนี้เราประชาชนน่ะเชื่อเรื่องโกหกปลอดภัยกว่าเชื่อเรื่องจริงนะครับ
เจริญพรเจริญพรถูกต้องถูกต้องถูกพูดถูกแล้วอาจารย์ครับถูกถูกแล้ว
ครับครับครับ ครับถูกต้องครับ
อาตมาอยู่ทางบ้านอาตมาอาตมาพยายามสั่งสอนพวกแดงทางบ้านอาตมาเนี่ยพวกแดงเขาเข้าใจหมดแล้วแดงมามาหาอาตมาแต่ละคนแต่ละคนอาจารย์อาตมาสั่งสอนทุกคนแหละเขาก็เขาก็รู้แล้วเขาเริ่มรู้แล้วว่าโครงการยังไงจะช่วงยังไงจะร่วมล้างยังไงจะมาบอกสอนทุกวันนะอาจารย์ครับนะ
ครับ
ขอให้อาจารย์ครับกับสวรินกับคุณคุณประชาจงมีความสุขนะ
ครับขอบคุณ
ครับ
อ่า
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้ผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
เห็นเนี่ย จะมาพอใจในวันนี้
ครับ
ครับครับขอบคุณครับ
อ่า
ค่ะท่านนมัสการค่ะท่าน
ท่านหัวเราะได้ก็ยังดี
ค่ะ ก
ขอ็โทษผมอยู่ในรายการครับ
ค่ะท่านผู้ชมนะคะร่วมแสดงความคิดเห็นได้นะคะผ่านทาง เอส เอ็ม เอส นะคะแล้วก็ทางโทรศัพท์ค่ะที่หมายเลข ศูนย์ สอง เก้า หก ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สาม ถึง สี่ นะคะมีความคิดเห็นอย่างไรก็โทรเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นได้ค่ะแล้วก็สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นผ่านทาง เอส เอ็ม เอส ได้ด้วยนะคะ เอส เอ็ม เอส ก็ขึ้นอยู่ค่ะว่าขอกราบเท้าท่านเสอ้ายนะคะขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะก็ประชาชนก็ยัง
โอ้ ไม่ใช่เมื่อกี้เสียอ้ายลาตาย
ให้การ
ตอนครั้งสุดท้ายนะถ้าลาตาย
ลาตาย ค่ะ
เราก็อย่าอย่านะครับอย่าจะพึ่งเดี๋ยวเราอยู่ด้วยกันอีกหลายหลายวันก่อน
มาติดตามการชุมนุมกันต่อไปก่อนเผื่อ่จะมีครั้งต่อไปค่ะสายเข้าสวัสดีค่ะ
ใช ใช่ใช่
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับเชิญครับ
ฮัลโหลครับ
ครับเชิญ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ เชิญครับ
ครับคือเออวันนี้ผมได้ เอ่อดูดูการประท้วงในทางโทรทัศน์นะครับ ก็ก็ดูในในเอ่อที่เขาเปิดคลิป การจับจ้วง ในหลวงนั่นนะครับ ผมดูแล้วคิดว่า
อืม อืม
ทำไมฮะก็ ก็ เอามาเปิดอย่างเงี้ยครับแล้วก็ผิดกฎหมายไหมครับ
ผิดครับ
ผิดไหมครับ
ท่านสวไปบอกที่ว่าเสียอ้ายต้องติดคุกกี่ปีเนี่ย
ฮะ
เออมันมีเคยมีเรื่องอยู่แล้วนะครับว่ามาเอามาเปิดถือว่าเป็นการเปิดซ้ำครับ
ครับครับ
แล้วก็ปกติแล้วถ้ามันมันเพิ่งเพิ่งมีคดีเดียวซึ่งศาลตัดสินว่าเป็นการ
ครับ ครับ
ป้องกันนะครับก็คือป้องกันสิทธิเสรีภาพ
ครับ
และเป็นป้องกัน ความความเสียหายสาธารณะคือคดีของคุณสนธินะครับปกติแล้วการนำเอาข้อความนี้มาเผยแพร่ต่อเป็นความผิดทันทีครับ
ครับ ครับทีนี้
แล้วก็เรื่องนี้เทปวันเทปวันนี้ที่เราดูเนี่ยฮะ ปรากฏว่ามีการนำไปแจ้งความหลายครั้งนะครับและสามสี่รัฐบาลแล้วไม่มีใครทำอะไรเลยครับ
ครับ ครับ ครับครับ
ครับผม
ทีนี้ผมผมอยากจะถามว่านะครับถามว่าถ้าไปเปิดคลิปอย่างนี้ให้ประชาชนได้รับรู้เนี่ย
อืม
ประชาชนก็ยังโง่อยู่นะครับก็ยังคิดว่าไอ้ไอ้ไอ้ฝ่ายนั้นมันไม่ได้พูดมันมันถูกตลอดนะครับ
ครับ
นะครับ ฉะนั้นผมคิดว่าการเปิดคลิปอย่างเงี้ยถ้าเป็นผมเป็นพลเอกเอ่อเสอ้ายนะ
ครับ
ผมก็ยอมถวายชีวิตเลยผมจะเปิดให้ประชาชนดูให้เขาหูตาสว่างว่าเนี่ยเขาจับจ้วงอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ถึงแม้จะตายผมก็ยอมดีกว่าอย่างนั้น
ครับครับ
เพื่อ เพราะรักในหลวงรักประเทศชาติ ผมจึงคิดว่าเราต้องเปิดไอ้คลิปเนี่ยให้ประชาชน ทั่วประเทศของเราเนี่ยฟังทุกทุกวันดูทุกทุกวันให้เขา วิเคราะห์ดูว่าเนี่ยทำอย่างเงี้ยถูกไหมจับจ้วงในหลวงอย่างเงี้ยถูกไหมอะไรไหมอย่างเงี้ยใช่ไหม
ครับ ครับ ครับ
จะได้จับมันประหารชีวิตเลยเพราะก่อนนี้ผมเคยได้ยินนะครับว่าใครใคร
ครับ ครับ
ใครใครหมิ่นพระบรมเดชใครหมิ่นพระพระบรมเดชานุภาพของในหลวงเนี่ยนะครับถูกประหารชีวิตอย่างเดียวเลยแต่นี่เนี่ยมันเห็นโจงโจงคึมคึมอย่างเงี้ยแล้วทำไมอ่ะตำรวจก็ดีนะครับ
ครับ
ศาลก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยทำไมฮะ เป็นผู้รักษากฎหมายของประเทศไทยเนี่ย ทำไมให้อย่างนี้ผิดอยู่แล้วอ่ะทำไมไม่เอามาลงโทษ นะ
ครับครับ
ผมจึงคิดว่าถ้าลงโทษเขาไม่ได้แต่พยอมก็ดีกว่าอย่างนั้น
คือคือคือเรื่องนี้มันมีการแจ้งความตำรวจและเรื่องมาถึงอัยการถึงอะไรแล้วนะครับแต่มันยังไม่มีการฟ้องไงครับเพราะมันผ่านมาสองสามรัฐบาลแล้วเราว่าใครไม่ได้แล้วเพราะรัฐบาลเองเนี่ยคนที่เป็นรัฐบาลเองก็ไม่ได้ใส่ใจ
อ่า ครับ ครับ
นะครับ
ครับ
ครับผม
ครับ
คือวันนี้ประชาชนเป็นล้านแล้วครับได้เห็นว่าไอ้ไอ้ความจริงเป็นยังไงไม่ใช่บอกว่า
ครับ
เราไปพูดเรื่อยเปื่อยนะครับ
อ่า
ครับผม
ทีนี้ผมยังจะต่อว่ารัฐบาลสมัยสมัยสรยุทธ์นะครับว่าตอนนั้น
อืม
มี เอ เอส ที วี ถ่ายทอดออกโทรทัศน์ช่องทีเอ่อ พี ที วี หมายถึงไอเอ สามห้าสิบเอ็ดอะไรอย่างนะช่องช่องสิบเอ็ดช่องสิบเอ็ด
ครับ
ค่ะ
พออยู่ได้สิบวันผมก็ดีใจแล้วว่าเออคราวนี้ประชาชนภายในประเทศไทยเราเนี่ยจะได้หูตาสว่างแล้วสิ ว่าอะไรผิดอะไรถูก นะครับ
ครับ
ผมยังเคยคิดว่าอยากจะให้รัฐบาลเนี่ย เอาเอา เอ เอส ที วี ออก วันหนึ่ง เอาฝ่าย ของเสื้อพูดง่ายๆคือของเสื้อแดงออกวันหนึ่ง ให้ประชาชนฟัง วันละครั้งเนี่ยทุกวันเลยเพื่อให้ประชาชนภายในประเทศของเราเนี่ย วิเคราะห์เอาเองว่า ไอ้อันไหนถูกอันไหนผิด ไม่ต้องมีการไปชักนำเลยให้เขาวิเคราะห์กันเอาเองเลย
ครับ
ผมก็คิดว่าคนในประเทศไทยคงไม่ได้โง่หรอกครับ
ครับ
ไม่โง่หรอกครับ
ครับ
ไอ้ที่เขาโง่เพราะว่าเขาไม่ได้ฟังไม่ได้รู้ไม่ได้เห็น นะครับเขาจึงโง่นะครับผมคิดอย่างนั้นนะครับฉะนั้นผมยังคิดว่าถ้าเราสู้แบบนี้เขายังแกล้งอย่างนี้เขายังไม่ผิดเลย
ครับ
นะผมก็ยังคิดว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าเอาทางไสยศาสตร์เถอะ
ครับผม
เอามาเอาประชาชนเอามารวมกันเป็นกลุ่มก้อนใหญ่ๆจุดธูป ต่อฟ้าดินเลยขอฟ้าดินเลยว่าใครผิดใครถูกให้ลงโทษตาม
ครับ ครับ
ตามตามนี่เลยจะได้รู้ว่าฟ้าดินของเรามีจริงทันที
ครับ เขาก็เขาก็
<laughs> ไม่รู้จะทำวิธีไหนแล้วนี่ครับ
เขาก็ไปให้สินบนฟ้าดินแหละครับ
อืม
เพราะก็เพราะมนุษย์ยังซื้อได้เทวดาก็ซื้อได้ครับพวกนี้
ใช่ครับอืมอย่างนี้
ครับ
โอ้
ก็จนปัญญานะครับเนี่ย
แม่หาว่าเขาจ้าง
ครับ
ขอบคุณครับท่านครับขอบคุณครับ
ผีโม่แป้ง
ครับขอบคุณ
สวัสดี
ครับ
ครับ
ขอบคุณ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ก็โทรเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นค่ะ ถึงขนาดว่าจะติดสินบนเทวดานางฟ้าได้เลยเหรอคะท่านวรินทร์
ครับ ครับผมครับพวกนี้ก็เชื่อว่าอย่างนั้น
เขาติดอยู่แล้ว เขาติดทุกวันแน่
อืม
ครับผม
เออ
ค่ะ
ครับ
แล้วเทวดานางฟ้าไม่ฟังเขานะ
ค่ะ
เขาจ้างคนไปตัดเลยนะที่ปราสาทพนมรุ้งอ่ะ
อ่า
โอ้เขาตัดหัวสิงเลยนะ
นะครับ
เนี่ย
อืม
นี่พวกพวกนี้ไม่ยอมรับสินบน
ครับ
ค่ะค่ะสายเข้าสวัสดีค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะทั้งสามท่านค่ะ
สวัสดีครับ
ครับเชิญครับ
ค่ะ
จะถามท่านสววรินทร์ค่ะ
ครับ
จะถามว่านางปูแดงเมื่อไหร่จะไปคะ
ครับก็วันนี้เขาไม่ไล่ให้ไปนะครับ
แล้วเขาจะอยู่ต่ออีกนานไหมคะ
ก็ ตาถ้าวันนี้มันไล่มันก็จบไปแล้วครับ
แล้วทำไมเสอ้ายเขาถึงไม่ไม่สู้ต่อล่ะคะ
คือคือ ก็นัดแล้วไม่มามั้ง นัดไว้แล้วไม่มามั้งมันก็คงลำบากนะครับ ครับ
ก็ ตำรวจเขาตั้งด่านเยอะอะค่ะ
อ๋อเหรอ
ค่ะ
ครับผม
เขาก็กักรถนะคะ
ครับ
แล้วทีนี้เสอ้ายเขาจะเรียกชุมนุมอีกเมื่อไหร่คะ
ไม่ทราบอะครับไม่ทราบครับว่าจะท่านจะนัดมาเมื่อไหร่นะฮะ
แล้วก็อยากจะให้ท่านสววรินทร์วิเคราะห์ว่า รัฐบาลปูแดงจะอยู่อีกนานเท่าไหร่คะ
ก็ตาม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 ที่วิเคราะห์เมื่อตอนกลางวันว่าเขาพอเปลี่ยน รัฐบาลปูสามแล้วมันก็จะเน่าแล้วครับตอนนี้มันไปไม่ได้แล้วครับ ครับ
อยากจะให้ไปอยู่ต่างประเทศตามพี่ชายไปเลยค่ะไม่ต้องกลับมาอีกเลยค่ะ
แล้วฮะ ครับ เขาก็ก็ลองดูเดี๋ยวเขาขึ้นอีกครั้งหนึ่งก็มาให้เกินล้านก็แล้วกันฮะ ครับ
แล้วแล้วแล้วเสอ้ายจะติดคุกหรือเปล่าคะ
ก็ท่านบอกท่านพร้อมนะครับท่านถวายชีวิตแล้วครับ นะครับ
แล้วตอนนี้ใครจะใครจะออกมาแทนเสอ้ายล่ะคะ
ก็ไม่ทราบครับเดี๋ยวก็คงมีแหละครับครับ แต่ก็ลำบากนิดนึงนะครับต่อไปนี้การชุมนุมก็คงลำบาก
ค่ะ
เพราะว่า เอ่อเขาจะใช้วิธีการประกาศแบบนี้ ประกาศกฎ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 หมายก่อน แล้วก็ลงมือก่อนนะฮะ
ค่ะ
นะครับ
แล้วทีนี้
คือครับ
เมื่อวันศุกร์อ่ะฟังฟังคุณสนธิอ่ะคุณสนธิบอกว่าที่ตำรวจออกมาแบบเนี้ยเยอะๆอย่างเงี้ยให้เสอ้ายเนี่ยไม่ต้องออกมา
ครับ
ให้ให้เสอ้ายทำแบบเนี้ยสามครั้งให้แบบว่าหลอกตำรวจอะไรอย่างเงี้ยให้ตำรวจเหนื่อยแล้วล้าอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
ครับ ครับ ครับครับ
แล้วทำไมเสอ้ายไม่ทำนะคะ
ไม่
เออ
ครับ
ต้องถามเสียอ้ายถามผมได้ไงเนาะ
ตอนที่คุณสนธิพูดอ่ะ ไม่ทราบว่าท่านสววรินทร์ฟังคุณสนธิเมื่อตอนวันศุกร์หรือเปล่าคะ
ผมไม่ได้ฟังอะครับครับ
เหรอ
คือคือบางทีบางทีเนี่ยท่านท่านแต่ละท่านพูดเนี่ยท่านก็มีมีคำตอบของท่านนะครับ พอมาถามเราเราก็ตอบแทนไม่ได้นะครับ ว่าทำไมไม่นั่น